ถึงเวลาไขก๊อกปลดล็อกธุรกิจกันแล้วครับ วันนี้คุณออนพาคุณผู้ชมมาไขก๊อกกันที่ธุรกิจข้าวกล่องที่มีชื่อว่าข้าวกับแกงนั่นเอง ที่นี่รับผลิตข้าวกล่องให้กับลูกค้ามากมาย รวมทั้งงานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็สามารถผลิตและจัดส่งไปให้ได้ แต่กว่าจะมามีทุกวันนี้ เรื่องราวของเจ้าของธุรกิจบอกเลยครับว่าไม่ได้เรียบง่ายสวยหรูเหมือนใครๆ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณออนพิธีกรสาวสวยของเราจะพาไปไขก๊อกกับเจ้าของธุรกิจงั้นไปติดตามกันเลยครับ
และกลับมาอยู่ในรายการไขก๊อกนะคะสำหรับช่วงที่แล้วพาไปดูบรรยากาศร้านข้าวกับแกงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยู่กับเจ้าของธุรกิจข้าวกับแกงพี่จินตนาบัวเทศหรือว่าพี่ตุ๊กนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดนึงนี่พี่ตุ๊กนะคะ พี่ตุ๊กคะต้องถามตั้งแต่ที่มาเลยดีกว่าว่าก่อนที่จะมาเป็นข้าวกับแกงได้แบบประสบความสำเร็จเนี่ยมันจุดเริ่มต้นจากอะไร
อ๋อจากเริ่มต้นครั้งแรกเลยอ่ะแม่พี่ตุ๊กเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
แต่ว่าด้วยที่แม่พี่ตุ๊กเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบขายของด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยที่
อืม
ฐานะทางบ้านยากจน
อืม
เพราะว่าช่วงที่เวลาที่เรารอนาเนี่ยกว่าจะออกผลผลิตมาให้เราเนี่ยก็จะต้องรอใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างนาน
ค่ะ อืม
แม่ก็จะแบบ
อื
ว่าเอ้ยลูกจะกินอะไรเขาก็จะแบบมาขายของ
ม
ตามมาอาศัยตามหน้าบ้านที่เขามีร้านขายอยู่แล้วมาขออาศัยเขาเพราะว่าแถวบ้านนอกเนี่ยไม่มาคิดค่าเช่าอะไรเงี้ยแค่มาขายหน้าร้านเขาอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แม่ก็จะขายขนมตาลขนมถ้วย
ค่ะ อืม
วุ้นมะพร้าว อะไรอะพวกขนมกวนอะไรประมาณอย่างเงี้ยพี่ตุ๊กจำได้ว่าพี่ตุ๊กช่วยแม่ทำตรงเนี้ยพอจะขายขนมเนี่ยจากบางทำบ้างไม่ทำบ้างแม่ก็เริ่มมาทำทุกวันเป็นขายก๋วยเตี๋ยวบ้าง
อืม อืม อืม
พอขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่ก็จะทำแกงเป็นหม้อๆวางไว้ด้วยพอเรากลับจากโรงเรียนเนี่ยแม่ก็จะตักใส่ถุง
ค่ะ
ให้เราไปเดินขายตามบ้านคนมาสักพักหนึ่งแม่ก็จะเห็นคนที่บ้านเนี่ยเข้ามากรุงเทพ
ค่ะ อืม
แล้วพอกลับบ้านไปเนี่ย เอ๊ะคนเนี้ยเขามาอยู่กรุงเทพนะมาขายของนะกลับไปเนี่ยเขามีตังไปปลูกบ้านนะ
อื
มีตังซื้อรถใช้นะ
ม ค่ะ
แม่เริ่มอยากมาแล้วเพราะว่าเราอยู่ที่เนี่ยขนาดเราขายน้อยๆแบบนี้นะขายอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีเหลือ
อ๋อ
ถ้ามาเข้ากรุงเทพเนี่ยมันขายได้เยอะกว่าก็จะต้องมีเงินเยอะกว่าอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ เข้ามาตอนนั้นคุณแม่มาทำอะไรคะ
จริงๆแม่มาเป็นลูกจ้างเขาก่อน
อา
มาเป็นลูกจ้างเขาก่อนเลยคือจบประสงค์คือเปิดร้านแต่ว่า
ค่ะ
เราอะยังไม่มีพื้นที่เรายังไม่มีที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปขายตรงไหนจะทำอะไร
ค่ะ
ก็แม่ก็เลยมาเป็นลูกจ้างพอมันเป็นลูกจ้างก็มองทำเลไปด้วยเท่าที่แม่เล่าให้ฟังนะตอนนั้น
ค่ะ อืม ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็พอแม่ทำเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็เริ่มติดใจเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนทำกับข้าว
อืม ค่ะ
ไปวางที่หน้าตู้และพอตอนกลางวันแม่ก็จะไปเป็นมือผัดไทยเหมือนว่าเขาก็จะให้แม่เนี่ยมาทำผัดไทย
ค่ะ
วางขายหน้าร้านด้วยพอแม่ขายวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เป็นลูกจ้างเขาแม่ก็ไปดูทำเลดูที่ทางอะไรเงี้ยก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละที่แบบเราขายของได้หน้าแบงก์กรุงเทพ
อืม
สีลมในซอยละลายซับแม่ก็เลยขายอาหารตามสั่งพวกกะเพราไข่ดาวอะไรเงี้ยแค่เท่านี้ก่อน
อ่ะ อืม
แค่วันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ตอนนั้นคุณแม่ได้เล่าไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างกับเสาร์อาทิตย์ที่เปิดร้านเอง
ก็ดีใจกันค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าจะคุยกันตลอดแล้วก็ดีใจกันแบบรู้สึกว่าวันบางวันน่ะได้ถึง 1,000 บาท
อืม
แบบบางวันก็ได้ 700-800 อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบดีใจแล้วแม่ก็เริ่มมองและเริ่มมองช่องทาง
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆน่ะมันเป็นจุดประสงค์ของเรากันอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เรามาเนี่ยเราต้องการที่จะมาเปิดร้านขายไม่ได้มาเพื่อเป็นลูกจ้างแต่ที่มาเป็นลูกจ้างเขาก่อนเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรตรงไหนอย่างไรก็มาเป็นลูกจ้างเขาก่อน
อืม
เรื่องราวของพี่ตุ๊กเริ่มต้นมาจากคุณแม่ของพี่ตุ๊กนั่นเอง ซึ่งคุณแม่มักจะพูดอยู่บ่อยๆ เวลาหมดหน้านาหรือรอผลผลิตว่าในระหว่างนี้ลูกจะกินอะไร จึงเริ่มต้นหารายได้ด้วยการทำอาหารและขนมขายที่จังหวัดอุทัยธานี และเมื่อได้มีโอกาสเข้ามาในกรุงเทพก็ได้มาทำร้านอาหารโดยการเป็นลูกจ้างของเขาก่อน พอผ่านไปสักพักเริ่มมองหาทำเลค้าขายได้ แต่ดูเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่คิดใช่ไหมครับพี่ตุ๊ก
มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าครั้งแรกที่เราเข้ามาทำเป็นลูกจ้างเขาแล้วเราเห็นเขาขายเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันง่าย
อืม
เห็นลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราทำแล้วก็ขายไปแต่เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีความยากมันมีอะไรต่ออะไรซ่อนค่อนข้างเยอะ
อืม
พอที่แม่ทำอยู่แล้วมาเปิดร้านเนี่ย
ค่ะ
แม่ก็ ไปมีที่นาอยู่ผืนหนึ่งแม่ก็ไปเอาที่นาผืนนี้ไปจำนอง
อืม ค่ะ
พอไปจำนองก็ได้เงินมา1ก้อน
ค่ะ
ก็เอาละเราน่าจะเปิดร้านเองได้แล้วก็เลยไปเซ้งร้านเขาเลยพอไปเซ้งร้านเสร็จก็ขายอยู่ได้ไม่เกิน3เดือนนะหมดทั้งเงินหมดทั้งที่นาหมดทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าเราอะไม่มีประสบการณ์ คือจากเดิมเนี่ยที่เราคิดว่าเราขายอาหารตามสั่งเล็กๆที่เราได้กำไรวันละ
ค่ะ
700-800 เนี่ย
ค่ะ
1,000เนี่ยมันประสบการณ์เราเนี่ยมันยังไม่พอที่เราจะไปแบบเปิดร้านที่แบบจ่ายค่าเช่าร้านเนี่ยเดือนละ
อืม
50,000 70,000 บาทซึ่งเรายังไม่มีศักยภาพพอนะตรงนั้น
อืม ค่ะ
ก็แต่ก็เราก็ได้ประสบการณ์อะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
จากการบริหารคน
อืม
จากการเลือกการซื้อของ
ค่ะ
เราต้องรู้จักต้นทุน
อ่า
ว่าเราต้องมีต้นทุนเท่าไหร่
ค่ะ
ในการใช้จ่ายต่อ1วันแล้วเราจะต้องขายได้เท่าไหร่ต่อ1วันใช่
บริหารจัดการไม่ได้แล้วทำยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นแม่ ก็หยุดไปขายมาขายตรง TPI
อืม
เป็นศูนย์อาหาร
ค่ะ
ที่ กินเปอร์เซ็นต์
อืม
เราคิดว่าตรงนั้นนะเขาบริหารจัดการให้เราได้ก็แค่ลงทุนแล้วก็ขายแล้วเขากินเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ รอเวลาอะไรประมาณอย่างนี้เราก็คิดว่าน่าจะง่ายนะอะไรประมาณอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ว่าเราไม่ตอนนั้นเราไม่มีเงินมาเสียค่าเช่า
อ่ะ
เรามาถึงเนี่ยเราก็แค่ซื้อของแล้วก็เอามาขายได้เลย
ค่ะ
ก็เข้ามาขายแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
อืม
เพราะว่าเราต้องมีเงินลงทุนทุกวันเพราะว่าเขาไม่ได้มาให้เราทุกวันเราขายได้45วันจ่ายครั้ง
อืม อืม
แต่เราจะต้องมีเงินหมุนเนี่ยเอามาลงทุนเนี่ย45วันซึ่งณตอนนั้นเราก็ไม่มีเงินแล้วอะ
อืม
ก็ไปเริ่มแบบจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันคิดอะ ว่าจะทำยังไงดีก็มีพี่น้องที่เข้ามาช่วยกันส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือไปเป็นลูกจ้างเขาบ้าง
ค่ะ
เพื่อจะได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็มาขายของแล้วตอนเย็นที่ขายของที่เหลือเนี่ย ก็เอาไปขายเดินขายตามก่อสร้าง
อืมโอ้โห
ก็เอาเงินตรงนั้นอะมาลงทุน
ค่ะ
แล้วก็ไปติดหนี้ที่ตลาดบ้าง
ติดหนี้ที่ตลาด
ใช่เป็นแบบเหมือนว่าวันนี้เราจะต้องลงทุนประมาณสัก 2,000 อะไรเงี้ยแต่เรามีเงินไปประมาณสัก
ค่ะ
1,500
อืม
เราก็ขอร้องเขาว่าเดี๋ยว
เซ็นไว้ก่อน
ใช่อะไรประมาณอย่างนี้
อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วทีนี้มันเป็นยังไงไปได้สวยไหมคะ
ไม่สวยค่ะเพราะว่
ไม่สวยอีก
<laughs> าเราเข้าไปไม่ถูกระเบียบ
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาเรียกหัวหอที่เป็นคนคอยดูแล
อืม
ก็มาบอกกับเราว่าให้เราเนี่ยออก
อืม
เพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยไม่ถูกระเบียบ
ค่ะพอโดนจะเอาคืนแล้วรับมือกับปัญหานี้ยังไงคะ
ก็พยายามวิ่งหาที่เรา รู้จักเขา
ค่ะ
ให้เขาช่วยเรา
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงเนี่ยช่วยเราได้เราอยากอยู่ตรงนี้ต่อ
ค่ะ
ก็ ใครก็ช่วยเราไม่ได้
ไม่มีใครช่วยได้
ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบผิดระเบียบของเขา
อืม
แต่ก็เหมือนมีโชคเข้ามาช่วยเราเพราะว่าหัวหอนี่แหละ
ค่ะ อืม
ที่เข้ามาหาแม่เองเราเรียกแม่เข้าไปคุย
ค่ะ
บอกว่าป้า ผมอะติดใจฝีมือของป้านะ
อืม
เพราะว่าป้าเนี่ยเป็นคนใจดี
ค่ะ
ทำอาหารอร่อย
อืม ค่ะ
ผมมาอยากให้ป้าเนี่ยมาสมัคร ให้ถูกระเบียบ
อ๋อ อา
ก็ได้ตรงนี้เข้ามา
ค่ะ
พอได้ตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหมือนเราแบบมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
เรียกว่าเป็นความโชคดีของคุณแม่และพี่ตุ๊กก็ได้นะครับ ที่สามารถกลับมาขายในโรงพยาบาลจุฬาได้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าช่วงแรกจะยังไม่มีหน้าร้าน ต้องไปขายท้ายๆตึก แต่ด้วยเสน่ห์ปลายจวักทำให้ร้านของพี่ตุ๊กขายดี โดยพี่ตุ๊กเล่าว่ามาขายตอนแรกๆเพื่อนร่วมอาชีพเกิดอาการไม่พอใจ แต่เพราะคุณแม่ของพี่ตุ๊กพยายามเน้นและสอนอยู่เสมอว่า เรามาขายของไม่ได้มาทะเลาะเบาะแว้งรวมทั้งคุณแม่ชอบช่วยเหลือทำให้หลังจากนั้นเพื่อนๆร่วมอาชีพต่างรักใคร่และชื่นชมในตัวคุณแม่พี่ตุ๊กนั่นเองครับ
เป็นจุดเริ่มต้นละได้เริ่มเห็นแสงสว่างและธุรกิจข้าวกับแกงเนี่ยเริ่มจะไปได้สวยพี่ตุ๊กเล่าต่อถึงตอนที่ประสบความสำเร็จเลยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ก็พอพี่ตุ๊กเริ่มเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะพอเริ่มปีใหม่เริ่มปีใหม่เนี่ยเขาก็จะให้ร้านที่แบบเป็นร้านที่เป็นร้านข้าวแกงโดยตรงเลย
อืม
ก็พี่ตุ๊กพอได้เข้ามาตรงนี้ปุ๊บพี่ตุ๊กก็ได้ขายแบบเต็มที่เลยพี่ตุ๊กขายทั้งหน้าร้าน
อืม
พี่ตุ๊กทำกับข้าวเดินขายบนตึก
ค่ะ
แล้วก็พอมีใครสั่งอาหารกล่องพี่ตุ๊กก็ทำ
อืม
ใครสั่งอาหารไปเสิร์ฟตามบริษัทที่เป็นอาหารบุฟเฟ่พี่ตุ๊กก็ทำ คือเหมือนว่าขอให้สั่งพี่ตุ๊กจะทำทุกอย่าง
ค่ะ
ก็
ขยันมาก
ทำจนแบบว่ายอดขายเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยที่เราขายได้เนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ย 2,000 3,000 บาท
อืม
จากเรามาขายได้เริ่มขยับขึ้นมาเป็นหมื่น 20,000 30,000 40,000ถ้าวันไหนถ้าเราได้ออกร้านข้างนอกเนี่ยเราจะได้ถึงแบบ
อืม อืม ค่ะ
30,000 40,000 บาท มันทำให้พี่ตุ๊กเนี่ยรู้สึกดีใจแล้วรู้สึกว่าแบบทำให้เราอยากขายพอมีใครมาจ้างตลอดเนี่ยพี่ตุ๊กก็จะรับงานอย่างเงี้ยตลอดเลย
ค่ะ อืม อืมโอเคมันก็ไม่มีเกี่ยงเลยนะคะ
อืม ใช่ใช่
จุดประกายก็คือมีคนมาติดใจรสชาติ
ใช่ค่ะใช่
มาสั่งเป็นข้าวกล่องจำนวนเยอะๆก็เลยได้เป็นธุรกิจข้าวกล่องเงินล้านแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปไขก๊อกแบบเจาะลึกในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ